วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอลเล่คลิปนี้เราก็มาอัปเดตสาวไทยการเดินทางของสาวไทยของเรากันครับ แน่นอนว่าเมื่อวานสาวไทยของเราก็มีออกเดินทางจากประเทศไทย เมื่อประมาณช่วงค่ำของคืนที่ผ่านมา แล้วล่าสุดสาวไทยของเราก็ได้เดินทางถึงที่พักในตุรกีเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็มาดูโมเมนต์บรรยากาศ ต้องขอบคุณภาพบรรยากาศจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วยครับ ที่ได้มีการเผยภาพที่สาวๆของเรากำลังอยู่ในที่พักที่ตุรกีเรียบร้อยแล้ว สาวๆของเราแต่ละคนก็ดูหน้าตาสดใสครับ แล้วสาวไทยของเราก็น่าจะมีลงไปซ้อมในสนามในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็คงจะมีการพักผ่อนกันก่อน เพราะเพิ่งเดินทางมาถึงก็น่าจะยังเหนื่อย แล้วก็ให้ปรับสภาพอากาศนิดนึงครับ โดยสาวไทยของเราแต่ละคนก็ติดกิฟต์กันน่ารักมากๆเลยครับ รอชมรอเชียร์ครับสำหรับนัดแรกของสาวไทยในวันที่ สามสิบ นี้ ประเดิมสนามพบกับอิตาลีครับ